แม่นค่ะ บ่หายง่ายดอกเบิ่งแล้วอากาศเนาะไลฟ์วันพุธจ้าอ๋อน้องโจเอไลฟ์วันพุธเด้อลูกทุกคนค่ะแม่เพชรเรียกไปกินตำถั่วแล้ว ตำถั่วแซ่บๆนะคะเนาะ ตัวก็ปิ้งป่ากระแซ่บหลวงพ่อไปสันสวนหยังก็สันเขื่อน <laughs> พ่อ พาพระไปสันเขื่อน <laughs> แจกแถม <laughs> รถแรกแจกแถมอย่างเดียวเลยค่ะรถไปรถมาเหลือศูนย์ <laughs> ค่ะน้องแขกกำลังรับชมค่ะ ก็เว้าเรื่อง ว่าวัฒนาสิได้หายง่ายๆดอกน้องแขกเอ้ยพี่น้องหน่อยกับ มันนะคะคุณสุพลเขาร้อนกันนี่ร้อนกันจะตายกันอยู่นี่ แสดงว่าคุณสุพลนี่อยู่เมืองนอกใช่ไหมเนี่ย นั่นโทรศัพท์มาอีกแล้วว่ากินหนึ่งข้าวเหนียวนี่บ่ก็ยังมาง่วงนอนอยู่นี่แหละ วันนี้จะลอกสิไปเที่ยวกันกับแม่เพชร บอกไปนอนวัดเพิ่นว่าโอ้ยเนาะสวัสดีค่ะแม่ดาว เหนียววะ <laughs> เป็นน้ำกินข้าวเหนียววะจังเป็นจังสิ โอ้ยนะกินแล้วไปเมื่อคืนนี่เพิ่นนะอ๋อพลันไปเมื่อคืนนี่แต่ว่าตามทางรถติดเลยเนาะค่ะเนาะ ถนนเอเชียติดแล้วฮ้อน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 อีหลีเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนมาก ร้อนมากเลย โอ้ยใครอีกคุณทองใบ แล้วก็น้องเอน้องจุเอแม่อำพร ยังอยู่กันไหมคะไป แล้วกันนะพี่กุ้งก็ยังอยู่พี่กุ้งก็สวัสดีแม่ดาวค่ะสวัสดีครับ คุณสุพลก็สวัสดีแม่ดาวเนาะว่าจะพาแม่ดาวสี่ดวงตาตอนนี้น้องน้อยไม่เห็นสี่ดวงตา น้องน้อยคงเห็นตั้งสี่ดวงตาค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่อยากกินหอดเขาเนาะค่ะเนาะ ไม่อยากกินหอดเขาหอดน้ำ ห่อนคักห่อนในโอ้ยผมเปียกว่าไม่ได้เหนียวเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวข้าวเหนียวตำถั่วนึ่งปลาแซ่บๆนะคะเนาะข้าวเหนียวตำถั่ว นะคะเนาะร้องเพลงเอาเองเนาะค่ะร้องเอาเองไปเลยน้องน้อยยายจักมือสิร้องบ่เว้าเนาะค่ะเนาะเวลาภาคบ่ภาคได้น้องน้อยจะร้องเพลงร้องเพลงแบบ ไม่มีลิขสิทธิ์ ร้องไปโลดเนาะค่ะเนาะ ถ้าร้องเสียงบ่เพี้ยนก็ติดลิขสิทธิ์เก่าอีกบ่เนาะ มาร้องว่านั่นน่ะนะคะเพี้ยนกันร้องแล้วเด้อพี่นุ่นบ่อยากไปเลยเนาะ รถเก๋ง ไปกับพาไปบ้านก็เผื่อเอาอะไรมากินก็ไม่ได้อะไรเลยหาวตาม สบายเลยครับ แวะเข้ามาได้นะคะเพื่อนๆเปิดบ้านแล้วค่ะ เดินทางผ่านมาก็แวะเข้ามาส่งกำลังใจส่งสิไปเที่ยวกันกับแม่เพชร บอกไปนอนวัดเพิ่นว่า โอ้ยเนาะสวัสดีค่ะแม่ดาว เนาะค่ะแม่กุ้งก็สวัสดีพี่กุ้งก็สวัสดีคุณสุพลสวัสดีน้องน้อยจ้าสวัสดีค่ะแม่อำพรนะคะ น้อยก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับเมืองเขาอยู่เมืองนอกนะคะเนาะเอาแช่แข็งเลยเนาะค่ะเนาะเอาตามสบายเลยค่ะคุณสุพล แม่เพชรถามว่าคุณสุพลอยู่ในนะดังใจปรารถนาเฮงๆปังๆน้ำกันได้ค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะแดดร้อนมากเลยค่ะแต่ตอนนี้ถนน โอ้ โหน้องแขก สวัสดีน้องแขกจ้าน้องเพียโอ๊ย แม่พรก็สวัสดีน้องทำงานให้ AI เนาะจ้ะเนาะ ทำงานให้ AI ค่ะฮ้อนมากเลยพี่น้อง แม่ดาวว่าย่านพี่หลอกเนาะค่ะเนาะ สมัยนี้มันต้องย่านแม่ดาวหลอกเอ้ยพี่หลอกนะ ไม่มีผีแล้วนี่สมัยนี้ไม่มีผีหลอกแล้วโอ้ยนะกินแล้วไปเมื่อคืนนี่เพิ่นนะอ๋อพลันไปเมื่อคืนนี่แต่ว่าตามทางรถติดเลยเนาะค่ะเนาะ ถนนเอเชียติดแล้วทั่วโลกเลยนะคะนี่ไลฟ์สดยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะเนาะ น้อยก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตนทำงานนะคะเลี้ยงไปสิได้ยังเนาะค่ะเนาะของกินก็ไม่ได้ของกินไม่ได้อีหยังมาเลย คนก็เต็มแล้ว ก็เลยไม่ต้องไปไหนแล้ว เป็นมาแย่ มาบอกรักกันเนี่ยนะคุณสุพลนี่น้องน้อยเห็นอยู่เด้อ เพิ่นไปทายแย่เนาะ ตัวใหญ่เลยเพิ่นบอกว่าทางล่างไม่ค่อยได้เปิดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ฮ้อนฮ้อนค่ะคุณไดฮ้อนอันนี้นึ่งข้าวเหนียวข้าวเหนียวกำหมดแล้วเหลือแต่ข้าวเหนียวขาวนิ่มมากเลยมึง นึ่งข้าวเหนียวแซ่บๆนะคะกินกับนึ่ง ร้อนมากๆเลย แวะเข้ามาให้กำลังใจได้ด้วยจ้า โทรศัพท์เขาแล้วข่อยก็ได้ไล่สดจ้า ข่อยไล่สดอยู่จ้าหลวงพ่ออีกแม่นนะคะเนาะไปนักไปเดือดร้อนเขาวัดอีกเนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้าน้องน้อยสวัสดีค่ะแม่ดาวกำลังรับจุกแล้วก็สิไปเดือดร้อนหลวงพ่ออีกเนาะค่ะเนาะ <laughs> นักร้องเสียงเพี้ยนจ้าเพิ่นนะนักร้องเสียงเพี้ยนเพี้ยนกระสร้างขอให้ได้ร้องเองเนาะค่ะถ้าแวะก็มาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพื่อน เพื่อนท่านไหนว่างก็แวะเข้ามาได้ฮ้อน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 อีหลีเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนมาก ร้อนมากเลย โอ้ยส่งพลังบวกให้ได้เนาะค่ะเนาะให้เด้อจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทั่วโลกเลยนะคะเนาะ สวัสดีค่ะเนาะ นึ่งปลาแซ่บๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องน้อยก็นึ่งปลาเหมือนกันปลานิลตำแจ่วกินข้าวเหนียวกันเนาะค่ะเนาะ ข้าวหน้าน้องตาล มีแต่คนสิหลอกไปสันเขื่อนเนาะแต่เนาะ <laughs> มีแต่แนวผิด ผิดหลายเพิ่นเนาะเอาน้ำไปส่งเพิ่น กลับมาเห็นแม่ดาว เห็นแม่ดาวกับยายนวลก็เลยเข้าหาแม่ดาวไปเข้าไปทักทายเพิ่นหยอกหยอกค่ะ มาหยอกอยู่บ้านเด้อครับบ่มีคนหยอก มาหยอก ลืมปิดไลน์ลืมปิดเสียงไลน์ สวัสดีจ้าทักทายกันเนาะค่ะเนาะ ใช่ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีจ้าน้องจุเอนะคะ สวัสดีจ้าน้องจุเอนะคะสายเด้อจ้า เปิดบ้านแล้วค่ะอากาศร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆฮ้อนแห้งฮ้อนต้องเองไปโลดนะคะเอานี่แหละนะคะเนาะแต่ตอนสมัยต้องที่น้องน้อย แม่น้อยไลฟ์สดนะคะเนาะไปรับลูกชายไปสันเขื่อนบ่ครับเพิ่นนะน้องแขกเพิ่นชวนไปสันเขื่อนอีกแล้ว <laughs> แต่พี่น้องน้อยบอกว่าพี่น้องก็ไปสิได้หยังเนาะค่ะเนาะของกินก็ไม่ได้ของกินไม่ได้หยังมาเลย คนก็เต็มแล้ว ก็เลยไม่ต้องไปไหนแล้ว แม่ดาวว่าย่านพี่หลอกเนาะค่ะเนาะ สมัยนี้มันต้องย่านแม่ดาวหลอกเอ้ยพี่หลอกนะ ไม่มีผีแล้วนี่สมัยนี้ไม่มีผีหลอกแล้วจุเอก็สวัสดีแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะน้องจุเอกำลังรับชมค่ะ เมื่อเช้าตาตำถั่วนะคะสวัสดีจ้าน้องจูเอเนาะค่ะ แม่ดาวก็สวัสดีน้องจูเอค่ะทักทายกันนะคะ น้องแขกก็กินนึ่งปลาเอเชียติดมากเลยค่ะรถกำลังติดเลยค่ะคนออกต่างจังหวัดเยอะเลยก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆพักด่วนๆก็ลงจากไหลออกมาอีกก็ไปย่างหาอีก ย่างหาแม่ ย่างบ่เห็นก็เลยไปส่งน้ำ พ่อรันไปบ้านไปดอก พอวัดพ่อรันบอกว่าไปวันที่7ได้เนาะแม่เนาะ วันที่7หรือวันที่เท่าไร บางทีก็ว่ายน้ำเล่นเลยนะเยอะแยะนะคะเนาะอย่าเล่นหลายเด้อปอดบวมนะสุพลนะฮะยอมบ้านอยู่ใสจ้าเดี๋ยวไปยิก เต้นเลยจะได้หายง่วงนะคะ จะได้หายง่วงนะคะ รู้สึกว่า ครึ่งชั่วโมงอีหลีบ่นะแนมออกไปแดด โอ้ย แดดคักแดดแน่ แย่จีบกันบอกคุณโซน <laughs> ไปท่ายแย่เนาะค่ะเนาะ โอ้ยคุณสุพลนะมีคนสระผมแล้วค่ะนี่ผมห้อนเหือ สระ เหงื่อออกเนาะค่ะเนาะเหงื่อ กินยาแก้แพ้โอ้ไม่กินตอนกลางคืนพี่กุ้งไฟมัน คันและเทือนตัวจ้า ถ้ากลางคืนนี่ก็ได้ปลา นิมนต์พระ <laughs> กี่องค์ดีค่ะ <laughs> ยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นค่ะ AI เปิดดวงตาให้ด้วยนะคะ เปิดให้ดวงตา มีแต่คนแต่สิหลอกนะ <laughs> หลอกไปสันเขื่อน สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งห้า พ่อรันไปบ้านไปดอก พ่อรันบอกว่าไปวันที่ 7ได้เนาะแม่เนาะ วันที่ 7หรือวันที่ผิด เอากับบ่ต้องลงเนาะค่ะเนาะไม่เพชรก็ลงอร่อยเฉยไปเลย <laughs> อร่อยเฉยนะ เราอร่อยเฉยเนาะค่ะลงอะไรก็ผิดเราไม่ต้องลงแล้วนะคะเนาะ นี่ก็ต้องร้องเพลงเอาเองแล้วร้องเอาเองเนาะค่ะเนาะ ต้องบ่มี